ถ้าปวดอะก็คือแบบไม่ต้องทนให้เข้ามาลองเลยลองแล้วจะรู้สึกแบบเฮ้ยลุงนี้มาตั้งนานแล้ว มีอาการปวดสะบักด้านขวาหลังไหล่อะไรเงี้ยมาประมาณปีเกือบสองปีค่ะถ้าพูดคำว่ากายภาพก็คือเรื่องไกลตัวมากๆคือแบบกวางกับแฟนเนี่ยคือชอบบิ๊กไบค์คือชอบเดินทางไกลค่ะก็คือมีมีการเดินทางไกลตลอดคือบ่อยๆใช้ชีวิตค่อนข้างจะโลดโผนค่ะชอบการใช้เครื่องนวดที่เป็นความร้อนข้างในอะค่ะมันเหมือนกับร้อนแต่ไม่ได้ร้อนที่ผิวอะไรเงี้ยค่ะเข้าไปร้อนข้างในแปลกใหม่มากเปิดประสบการณ์มากค่ะหมอบอกว่าคือมันรักษาให้หายขาดได้คือต้องปรับพฤติกรรมส่วนตัวของกวางเองอันเนี้ยอยากให้มาลองดูคือมันไม่ใช่การนวดแบบที่เราเคยนวดนวดกันนะมันไม่เหมือนการนวดไทยไม่เหมือนการนวดแผนโบราณค่ะนี่คือการรักษาแบบตรงจุดแบบเจาะลึกจริงๆอะไรเงี้ยอยากให้มาลองดูค่ะอยากให้เพื่อนๆแบบแวะมาลองได้ค่ะถ้าปวดก็คือแบบไม่ต้องทนให้เข้ามาลองเลยลองแล้วจะรู้สึกแบบเฮ้ยลุงนี้มาตั้งนานแล้ว